โตโยต้าให้มาเช่นกัน จะมีในเรื่องของตัวเขาเรียกว่าเป็น Blind Spot Monitor เวลาที่การทำงานนะครับ เวลารถเรียกว่าจุดอับสายตานะครับ เวลาที่ที่มีรถมานะครับ จะมีการโชว์ไฟนะครับ เตือนให้ผู้ขับขี่เนี่ยด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ตาม กรณีที่ว่ามีจุดอับนะครับทำให้เราสามารถมองเห็นในเรื่องของตัวไฟสัญญาณ เพื่อจะเตือนให้รู้ว่าเฮ้ยมีรถกำลังเขาเรียกว่า อาร์ ซี ที เอ ตัวเซ็นเซอร์นะครับจะฝังอยู่ข้างใต้ตรงนี้ มองด้านขวามือตรงนี้นะครับ จะเป็นลักษณะตัวกล้องก็คือ back camera ก็คือกล้องมองหลังนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือตัวนี้ช่องเล็กๆนะครับ เราจะเห็นนะครับ จะมีลักษณะเรียกว่ามองข้างบนสวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับสสอง โตโยต้าวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาชมรถอีกรุ่นหนึ่งของ โตโยต้าซึ่งเรียกว่าขายดีเช่นกันนะครับ นั่นก็คือตัว ROCCO ตัว ROCCO ตัวนี้จะมีการปรับปรุงนะครับในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปลายปีนะครับพูดง่ายๆก็คือเป็นตัวใหม่นี่แหละนะครับ ทีนี้เราจะมาดูกันว่ามีอะไรที่ปรับเปลี่ยนกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นผมขอเท้าความนิดนึงก่อนว่าตัว ROCCO ตัวนี้เป็นการต่อยอดขึ้นมาจากรถเกรด high นะครับ ซึ่งจะมีเพิ่มเติมขึ้นมาอย่างเช่นที่เราเห็นเห็นกันอยู่นะครับ ก็คือในพวก sport bar หรือว่าจะมีในพวกตัวคิ้วโป่งข้างนะครับ แล้วก็ลายล้อต่างๆนะครับ แต่ทีนี้ option ในเรื่องของความปลอดภัยนะครับที่เพิ่มเติมแล้วสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ ในราคาเดิมเนี่ย ROCCO ตัวเก่าเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งล้านกับอีก เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวใหม่ก็คือตัวปัจจุบันตัวนี้นะครับ ที่ผมจะทำการรีวิวให้ดูนี้จะอยู่ที่หนึ่งล้านเก้าหมื่นหกพัน บาทนะครับ เราจะมาดูกันว่ามีอะไรที่ปรับเปลี่ยนกันบ้างนะครับ เริ่มจากจุดแรกเลยนะครับ ตัวนี้นะครับที่ให้มาจะเป็นกล้องนะครับ กล้องตัวนี้นะครับจะเป็นกล้องเรียกว่าเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเลย พูดง่ายๆจะเป็นกล้องรอบคันด้วยนะครับ จุดที่ในเรื่องความปลอดภัยอีกอย่างหนึ่งมาแล้วครับ ตัวนี้อย่างที่ผู้ชมเนี่ยน่าจะเคยอยากจะเฮ้ยทำไมรถระดับล้านนะครับทำไมถึงไม่มี โตโยต้าให้มาเช่นกัน จะมีในเรื่องของตัวเขาเรียกว่าเป็น Blind Spot Monitor เวลาที่การทำงานนะครับ เวลารถเรียกว่าจุดอับสายตานะครับ เวลาที่ที่มีรถมานะครับ จะมีการโชว์ไฟนะครับ เตือนให้ผู้ขับขี่เนี่ยด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ตาม กรณีที่ว่า มีจุดอับนะครับทำให้เราสามารถมองเห็นในเรื่องของตัวไฟสัญญาณ เพื่อจะเตือนให้รู้ว่าเฮ้ยมีรถกำลังมานะครับเพราะเนื่องจากว่ารถตัวใหญ่ๆอ่ะบางทีอ่ะจุดอับสายตาตัวเนี้ยจะมีอยู่นะครับทีนี้มาต่อเนื่องกันนะครับนอกจากในเรื่องของตัวจุดอับสายตาตัวนี้แล้วยังจะมี เพิ่มเติมคือตัวนี้ครับ เขาเรียกว่า อาร์ ซี ที เอ ตัวเซ็นเซอร์นะครับจะฝังอยู่ข้างใต้ตรงนี้ บางคนเนี่ยอาจจะสังเกตเห็นว่าเอ๊ะทำไมตัวกันชนตัวนี้ตัวพลาสติกเนี่ยจะมีความสูงขึ้นมาแต่ตัวเนี้ยทาง โตโยต้าเนี่ยเขาจะฝังเซ็นเซอร์ไว้นะครับมีไว้เพื่ออะไรเวลาที่เรากรณีถอยรถออกจากซองนะครับมันจะมีในเรื่องของตัวกล้องก็ตามแต่แต่ตรงเนี้ยบางทีในองศาตัวกล้องอ่ะเราอาจจะมองเห็นไม่ครอบคลุมนะครับถ้ากรณีมีรถวิ่งมานะครับตัวเนี้ยก็จะเตือนเตือนเตือนยังไงเตือนเช่นเดียวกับตัวจุดตรงกระจกเหมือนตัว blind spot ตัวไฟที่ทำงานเช่นกันนะครับนอกเหนือจากตัวที่เรียกว่าความปลอดภัยต่างๆที่ผมพูดกล่าวถึงแล้วนะครับมันก็จะมีเรียกว่าตัวนี้ครับ จะมีไฟ เขาเรียกว่าเป็น Welcome Light นะครับช่วยยังไงเวลาที่เรามีการเปิด กดรีโมทนะครับไฟตัวนี้จะแสดงสถานะส่องที่พื้นเพื่อได้เห็นนะครับขอบประตูขอบชายต่างๆให้ก้าวขึ้นสะดวกได้ยิ่งขึ้นนะครับนอกเหนือจากในเรื่องของ ความปลอดภัยต่างๆแล้วนะครับความสะดวกสบายก็เพิ่มเติมมาขึ้นนะครับก็จะมีเขาเรียกว่าตัวแอร์แอร์ตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นแอร์ดิจิตอลละนะครับก็คือจะเป็น Dual Zone นะครับ เราสามารถปรับ เรียกว่าแบ่งได้เลยนะครับของเดิมทีจะไม่มีนะครับแต่ตัวนี้เราสามารถเปิดแล้วก็สามารถปรับปรับได้เลยซ้ายขวาเลยจะสังเกตดูนะครับถ้าเรากดคำนี้นะครับเราสามารถปรับได้คือผู้โดยสารด้านข้างคนขับหรือฝั่งคนขับก็ตามแต่นะครับอุณหภูมิต่ำสุดเนี่ยก็คือจะอยู่ที่ สิบแปด องศาสูงสุดก็จะอยู่ที่ สามสิบสอง องศานะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของตัวแอร์ด้านหลังนะครับเพื่อให้ผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยนะครับได้รับความเย็นได้ทั่วถึงนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยถึงไม่มีแอร์ด้านหลังก็ตามแต่แอร์ของ Toyota มั่นใจได้อยู่แล้วครับว่ายังมีความเย็นที่เรียกว่าเพียงพออยู่แล้วนะครับ เมื่อกี้ที่ผมให้ดูถึงตัวกล้องด้านนอกนะครับทีนี้เรามามองถึงการแสดงผลของภายในนะครับในกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาว่ามีการแสดงสถานะยังไงบ้างยกตัวอย่างนะครับผมเข้าเกียร์ถอยหลังให้ดูมุมมองด้านขวามือตรงนี้นะครับจะเป็นลักษณะตัวกล้องก็คือ back camera ก็คือกล้องมองหลังนะครับส่วนด้านซ้ายมือตัวนี้ช่องเล็กๆนะครับเราจะเห็นนะครับจะมีลักษณะเรียกว่ามองข้างบนขึ้นมาเรียกว่าเป็น bird eye view นะครับซึ่งจะมองเห็นจากตัวรถโดยรอบตรงนี้ดียังไงเรายังมองเห็นในเรื่องของบางทีนะครับด้วยความว่ารถเราสูงเนาะ มันจะมีในเรื่องของความปลอดภัยเราจะมองเห็นว่ามีวัตถุหรือมีเด็กอะไรต่างๆเนี่ยอยู่รอบตัวรถไหมนะครับเพื่อความปลอดภัยเช่นกันนะครับทีนี้นะครับตัวตัวกล้องตัวนี้เราสามารถปรับมุมมองได้นะครับปุ่มเนี่ยจะอยู่ตรงคอนโซลด้านขวามือนะครับฝั่งนี้นะครับตอนนี้ก็คือจะโชว์ในเรื่องของสถานะตรงรอบๆนะครับตรงตรงด้านด้านหน้าด้านหน้าของเรานะครับแล้วก็จะเห็นตรงนี้เนาะจะมีมุมเนี่ยซึ่งเราสามารถปรับได้นะครับกดสถานะต้องการเนี่ยเวลาที่เรามีการเลี้ยวหรืออะไรต่างๆเนี่ยองศานะครับเขาจะโชว์ในเรื่องของตัวกล้องได้เช่นกันนะครับนี่คือความปลอดภัยอีกระดับหนึ่งนะครับที่ โตโยต้าเพิ่มเติมขึ้นมา เป็นไงบ้างครับออปชั่นที่ปรับเพิ่มเติมขึ้นมาจากเดิมกับราคาที่ต่างจากเดิม หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับส่วนตัวนี้ผมคิดว่าคุ้มค่าทีเดียวให้ในเรื่องของทั้งความปลอดภัยและความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับทีนี้นอกเหนือจากตัวรถแล้วนะครับทางผมเองเนี่ยก็จะมีแคมเปญและพวกอุปกรณ์ของตกแต่งที่นอกเหนือจากตัวรถให้กับลูกค้ามีอะไรบ้างนะครับเริ่มตั้งแต่ชิ้นแรกเลยที่ขาดไม่ได้เลยนะครับคือตัวนี้ เรียกว่าต้องมีอยู่แล้วนะครับเขาเรียกว่าชุด เปิดโช้คฝากระโปรงหน้านะครับช่วยผ่อนแรงเลยอย่างที่ผมบอกว่าพอเปิดขึ้นปุ๊บเด้งขึ้นโดยปกติอ่ะเราจะต้องใช้เหล็กตัวนี้แล้วกว่าจะค้ำแรงขึ้นน่ะมันจะค่อนข้างเรียกว่าหนักเลยทีเดียวนะครับ นอกเหนือจากตัวนี้แล้วนะครับก็จะมี ด้านนี้ครับ ในเรื่องของตัวกันศาสตร์นะครับกันศาสตร์ด้านข้างนะครับสี่ประตูตัวนี้ก็คือเป็นของแท้จาก โตโยต้าเช่นกันนะครับเพิ่มเติมลงมาก็คือเบ้ารองมือจับเบ้ารองมือจับชุดนี้นะครับจะเป็นกรอบรองเต็มชุดแต่ก็มีให้เลือกถ้าใครติดตามคลิปที่แล้วดูนะครับมันก็จะมีลักษณะเป็นเคฟลาร์นะครับเพิ่มเติมลงมาเพื่อความดุดันมากขึ้นนะครับตรงนี้จะเป็นข้อฝาถังน้ำมันนะครับช่วยให้เพิ่มเสริมในเรื่องของความแกร่งมากขึ้นเช่นกันนะครับ ทีนี้เนื่องจากว่า ROCCO เนี่ยมันจะมีในเรื่องของตัวเขาเรียกว่าตัว liner ติดมาจากโรงงานอยู่แล้วรวมถึง sport bar เนาะเพิ่มในเรื่องของให้มัน match กับตัวรถนะครับ จะมีเพิ่มตรงนี้ให้นะครับเขาเรียกว่าจะเป็นตัวครอบนะครับตรงฝาหลังตรงนี้นะครับซึ่งเป็นของแท้ของ โตโยต้าเช่นกันนะครับ ROCCO เนี่ยจะมีในเรื่องของตัวชุดผ่อนแรงฝาท้ายอยู่แล้วนะที่มาจากโรงงานเลยนะครับตรงนี้ก็ช่วยเพิ่มในเรื่องของความสะดวกสบายให้กับลูกค้าที่ประเภทว่าจะต้องเปิดบ่อยๆนะครับเวลาใส่บรรทุกของอะไรต่างๆตรงนี้นะครับ นี่แหละครับก็คือเป็นอุปกรณ์ของแถมต่างๆนะครับที่ผมให้แต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยลูกค้าสนใจจริงๆเนี่ยสามารถโทรมาสอบถามตามเบอร์ข้างล่างผมได้นะครับผมจะจัดแคมเปญให้ตามความเหมาะสมหรือตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยพร้อมกับทั้งดอกเบี้ยพิเศษที่ลูกค้าตามเงื่อนไขนะครับตามขั้นตอนของการดาวแต่ละช่วงนะครับและตอนนี้โตโยต้าเนี่ยยังมีสิทธิ์มอบเรียกว่า Buy More นะครับลูกค้าที่มีรถ ต้องย้ำว่าชื่อตรงนะครับ ครอบครองรถเนี่ยสองปีขึ้นไปนะครับตรงนี้สามารถใช้สิทธิ์โดยไม่ต้องใช้คนค้ำได้หรือสามารถเลือกเรียกว่าออกรถเนี่ยเรียกว่าไม่ต้องดาวได้เลยพร้อมทั้งดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับเช่นกันอีกแคมเปญหนึ่งเรียกว่า Buy Easy นะครับ ผู้ที่ทำงานนะครับมากกว่าสองปีขึ้นไปต้องย้ำว่าว่าต้องเป็นพนักงานที่มีเอกสารอย่างเช่นสลิปเงินเดือนเนาะนะครับตรงนี้ก็ได้รับสิทธิ์เช่นกันนะครับตรงนี้ผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับว่าหากใครมีข้อสงสัยอะไรสามารถโทรติดต่อผมได้นะครับหรือคอมเมนต์เข้ามาเลยใน inbox นะครับตรงนี้ผมพร้อมที่จะตอบปัญหาหรือถ้ามีข้อสงสัยหรือสนใจในรถตัวเกรดรุ่นอื่นๆนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้เช่นกันยังไงตรงนี้ผมขอ ลาไปก่อนแล้วกันนะครับถ้าคลิปหน้ามีอะไรเพิ่มเติมผมจะอัปเดตมาอยู่เรื่อยๆนะครับในเรื่องของแคมเปญและตัวรถฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับมีอะไรเด็ดๆลองติดตามคลิปหน้ากันดูนะครับขอบคุณมากนะครับ